สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่ ต้นพริกนะครับพริกชี้ฟ้าที่ผมได้ปลูกเอาไว้ นะครับนี่ตอนนี้ก็กำลังเติบโตเลยนะครับไปเป็น ตามระยะเวลาของเขาตอนนี้ก็ได้ติดดอกแล้วก็ออกผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังออกผลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะว่านะครับการปลูกพริกชี้ฟ้ายังไงให้ติดดอกออกผลดี นะครับสิ่งนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ยากเนาะนะครับหลายๆคนอาจจะทราบแล้วนะครับหรือว่ายังไม่ทราบนะครับหรือว่าใครเคยอาจจะพบปัญหาในเรื่องของการที่ปลูกพริกชี้ฟ้าไปแล้วนะครับปลูกไปก็ดอกร่วงปลูกไปก็ไม่ติดอะไรเงี้ย ผมก็เคยประสบปัญหานั้นเช่นกัน แต่นี้ก็ถือว่าในการปลูกครั้งนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับพริกชี้ฟ้านี้เดี๋ยวเล่าก่อนเป็นผมไม่ได้เป็นคนซื้อมานะแต่ผมเป็นคนปลูกก็คือเนี่ยมันมาจากร้านทุกคน เล่าให้ฟังนะมาจากร้านอยู่ในถุงดำ เขาซื้อมาแล้วเขาทิ้งไว้ไม่ได้เอาไปปลูกแล้วผมเห็นว่าถ้าหากอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์สรรพคุณอะไรไงทุกคนแล้วมันมีพื้นที่ว่าง ผมก็เลยเอามาลงปลูกเลยนะจ๊ะ ก็ถือว่าดีกว่าทิ้งเอาไว้ให้ต้นเขาตายผมก็เลยเอามาปลูกแล้วทีนี้ก็คือเราต้องดูต่อไปว่าไอ้ต้นพริกเนี่ยมันเป็นพริก ชี้ฟ้าที่เป็นแบบโอเพ่นนะครับหรือว่าเป็นแบบ F1 อันนี้เราก็ต้องดูอีกทีแต่ตอนนี้ก็คือเขาติดดอกออกผลแล้วเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ เขาออกผลแล้วนะจ๊ะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะต้องรอดูต่อไปทุกคนว่าจะเป็นแบบ ขยายพันธุ์ได้หรือว่าขยายพันธุ์ไม่ได้นะจ๊ะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าดีง่ายๆเลยทุกคนในเรื่องของการที่เราจะอันนี้ได้ว่าการปลูกพริกชี้ฟ้ายังไงให้ มันติดดอกออกผลดีให้เขาได้ผลผลิตดีก็คือ3อย่างใหญ่ๆ 1. พันธุ์ที่ดี 2. อาหารที่ดี 3. การจัดการที่ดี นะครับ3อย่างที่ผมพูดไปเนาะเพื่อนๆพันธุ์ที่ดีอาหารดีการจัดการที่ดีง่ายๆ3อย่างที่พูดเป็นหัวข้อใหญ่พันธุ์ที่ดีคืออะไรสมมุติถ้าเมล็ดพันธุ์เขาดีเขาเป็นต้นพันธุ์ที่ดีเนาะ เวลาปลูกไปมันก็จะให้ผลเราได้ดี2อาหารที่ดีเราดูแลดีหรือเปล่าในเรื่องของการให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารนะดูแลดีไหมในดินนั้นมีแร่ธาตุเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชเราหรือเปล่า 3. การจัดการที่ดี เราดูแลดีไหมการรดน้ำเช้าเย็นการ ดูแลโดยรวมหรือการปล่อยให้มันร้างไปเลยไม่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ3อย่างใหญ่ถ้าหากเราดูแลเขาดีเนาะ อะไรดีเขาก็อันนั้นให้เราเองอันนี้ผมไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรนะทุกคนใช้ปุ๋ยธรรมชาติปกตินี่แหละไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไร เพราะผมจะเอายาที่ไหนมาฉีดนะผมไม่รู้ ผมไม่ได้สนใจเรื่อง ฉีดสารเคมีอะไรหรอกนี่ทุกคนเห็นไหม นี่กำลังติดดอกออกผลเลยนะง่ายๆทุกคนถ้าเรา ดูแลดีอ่ะ แล้วมันก็ถูกที่ถูกทางถูกดินเนาะดินตรงนั้นมีสภาพดีมีปุ๋ยเพียงพอต่อการเติบโต นะมีน้ำมีแสงแดดอะไรเงี้ยเขาก็เติบโตได้เอง ง่ายๆทุกคนการปลูกพริกของผมครั้งนี้ถือว่าสำเร็จนะจ๊ะเพราะว่าที่ผ่านมา หลายๆครั้งผมไม่เคยปลูกสำเร็จเลยทุกคน พูดกันตรงๆนี่แหละแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายอะไรมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องอายนะจ๊ะ นี่ อันนี้ดอกเขาก็แตกเรื่อยๆนะทุกคน นะครับก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับอันนี้ช่วงเย็นๆ พาทุกคนมาชมนะจ๊ะอันนี้ก็ต้นเล็กก็กำลังที่จะ ติดดอกออกผลไปเรื่อยๆเห็นไหมทุกคนหญ้าผมถอนออกหมดเลยพวกหญ้า แต่จริงๆหญ้าก็อาจจะมีประโยชน์นะทุกคนช่วยในเรื่องของการรักษาความชื้น หญ้าก็มีประโยชน์เหมือนกันช่วยรักษาความชื้นแต่ผมคิดว่ามันรกไง <laughs> ผมก็เลยถอนเลยนะครับผมก็เลยถอนไม่เป็นไรเนาะแล้วแต่สไตล์ของเราแล้วแต่ความถนัด เนาะทุกสิ่งทุกอย่างมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะจ๊ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณไว้เพียงเท่านี้ทุกคนก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายด้วยทุกวันนี้นะครับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หนาวจักอะไรดอก ดูแลทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ